สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในกลุ่มความรักมิติหญิงรักหญิงนะคะ ประจำเดือน สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ วันนี้นะคะหมอวาดจะมาในเรื่องของการพยากรณ์ในความรักหญิงรักหญิง แต่เราจะพยากรณ์เป็นภาพรวมกลุ่ม ในกลุ่มธาตุน้ำกลุ่มราศีธาตุน้ำจะแบ่งออกเป็น สาม ราศีนะคะ คือมีราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิก ใน สาม ราศีนี้ความรักหญิงรักหญิงของท่านจะเป็นอย่างไรนั้น เปิดใจกว้างๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพยากรณ์ในแต่ละราศีกันนะคะ ปกติแล้วหมอว่าจะแนะนำว่าคนดูดวงเกี่ยวกับเรื่องคู่รักต้องใช้วันเดือนปีเกิดคู่นะคะ จะใช้คนใดคนหนึ่งไม่ได้ และการดูดวงแบบนี้เรียกว่าการดูดวงแบบ general reading การดูดวงแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใคร โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะ เปิดใจกว้างๆค่ะนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าชาวราศีมีนในช่วงของเดือนสี่เมษายนนี้ ความรักความสัมพันธ์ในกลุ่มหญิงรักหญิงของคุณจะเป็นอย่างไรในแง่ของความรักนะคะ ในแง่ของความรักความรู้สึกนะคะ ยังคงมีในเรื่องของความ เอ่อ ในคู่ของคุณน่ะ มันจะ มันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะทำให้มันเกิด หรือแฟนของคุณจะทำให้มันเกิด สุดท้ายผลที่มันอยู่ตรงกลางน่ะ มันก็จะสะท้อนกลับให้คุณได้รู้สึก ให้แฟนของคุณได้รู้สึก เพราะฉะนั้นดวงชะตาที่พูดถึงอาจจะเกิดจากคุณก็ได้ หรือเกิดจากคู่ของคุณเป็นผู้ริเริ่มหรือทำมันก็ได้นะคะ ในความรักของชาวราศีพิจิก อ๋อ ราศีมีน โทษค่ะ ในกลุ่มของชาวราศีมีนนะคะ ในกลุ่มธาตุน้ำราศีมีน ความรักของคุณนะ จะไปในทิศทางที่ เอ่อ ต้นเดือนน่ะดีนะ มันเหมือนกับว่า เออ คิดเห็นเหมือนกัน รู้สึกดี แต่พอปลายเดือนเมษาจะมีเรื่องมีปัญหาให้ต้องทะเลาะกัน และเหมือนกับว่ากัดฟันทนอยู่ หรือเป็นความรักที่อิ่มตัวนะคะ ต้องระมัดระวังมากๆเลยในกลุ่มของชาวราศีมีน ความรักความสัมพันธ์ จากดีๆ อยู่ดีๆ แล้วต่างคนต่างมีความรู้สึกอึดอัด และอยากประกาศอิสรภาพนะคะ หรือว่าอยากจะเป็นตัวตนของตัวเอง ไม่อยากจะมีพันธะผูกพันซึ่งกันและกัน ไพ่โสดขึ้น สิบดาบขึ้น The Fool เกิดขึ้น คบกันไปแล้วเหมือนมีความรู้สึกว่ามัน มัน เราดูไร้ค่า เราดูไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะมีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลย ดูว่างเปล่าซะเหลือเกินนะคะ เพราะว่าความรักของคุณน่ะมีการแข็งใส่กัน มี มีเรื่องของความ มีเหตุมีผล มีต่างคนต่างไม่ยอมซึ่งกันและกัน ก็ก่อให้เกิดการตัดสินใจ การมองผิดมองถูก ทั้งๆที่เราเป็นแฟนกันอะราศีมีนคุณเข้าใจไหมคุณเป็นแฟนกันอะแต่ที่กับเพื่อนอะคุณหยวนได้ แต่กับคู่ของคุณเองหรือว่าตัวของคุณเองกลับ ไม่ได้ต้องเป๊ะๆ ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ ไม่ได้นะ มาสายไม่ได้นะ ลืมไม่ได้นะ เอาที่เพื่อนลืมทำไมเราไม่โกรธ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนระมัดระวังปัญหาที่เกิดจากคุณกับเขาสองคน มาจากความรู้สึกอยู่ดีๆ เหมือนรักกันเหมือนเหมือนน้ำช่วงน้ำต้มผักอะมันก็หวานเนอะพอไปสักพักแล้วต่างคนต่างมีทิฐิต่างคนอย่าง ถ้าทะเลาะกันก็ต้องหาคนผิดคนถูก พอทะเลาะกันอีกก็หาคนต้องรับผิดชอบว่าใครเป็นคนผิด คุณนั่นแหละเป็นคนเริ่ม ทั้งๆที่มันหยวนได้อะมันก็ทำให้บางคู่บางเกณฑ์บางดวงชะตาของชาวราศีมีนในในกลุ่มความสัมพันธ์หญิงรักหญิง จะมีบางคู่ที่ล้มกลางทางก็คือเมษาเนี่ยไปไม่รอดนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนสามารถอดทนนะคะโอ้โหเดอะมูนเกิดขึ้นแบบนี้คือปัญหาร้อยแปดพันเก้านอน เจ็ดดาบ กูไม่กลับนะคะเจ็ดดาบกูไม่กลับคือมีอยากต่างคนต่างไป อ่ะเอาอย่างนี้ชาวราศี มีนนะฟังไว้นะถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์หญิงรักหญิง หมอว่าเตือนแบบนี้อย่าทะเลาะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าหาคนผิดคนถูกนะคะถ้าคุณหาคนผิดคนถูกรับรองว่าเมษาเนี้ย คุณก็สิ้นสุดค่ะก็ไปด้วยกันไม่ได้เพราะว่าไพ่แห่งความทุกข์ระทมใจไพ่แห่งการหนีหนีแบบหนีเลยอะ ปิดช่องทางการสื่อสารปิดการติดต่อปิดเลยอะแล้วไพ่ห้าดาบแบบนี้บอกได้เลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณต่อให้พูดต่อให้ง้อก็ไม่มีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมดังนั้นขอให้คุณผ่านเดือนเมษายนนี้ให้ได้ถ้าผ่านไม่ได้การทะเลาะกันก็จะเกิดความลับเกิดการไปไหนมาไหนไม่บอกกล่าวเกิดความรู้สึกอึดอัดอยากออกไปข้างนอกไม่อยากเห็นหน้ากันไม่อยากอยู่ด้วยกันเป็นแบบนี้และอย่าเห็นว่าทุกคุณและเขาเป็นของตายซึ่งกันและกันไม่มีวันหรอกเขาไม่ทิ้งฉันหรอกเขาไม่มีวันไปไหนหรอกไปไหนไม่รอดหรอกอย่าคิดแบบนั้นนะราศีมีนเตือนไว้ก่อนคู่ของคุณความรักความสัมพันธ์ในเดือนเมษามีโอกาสอับปางลงได้ วิธีแก้ค่ะ โอ้โห มันอึดอัดจริงๆนะไพ่บอกว่ามันแก้ก็แก้ไม่ได้เหมือนมีใครสักคนหนึ่งในในราศีมีนเนี่ยอาจจะเป็นคุณหรือเป็นแฟนของคุณอะแบกโลกทั้งใบเอาไว้แล้วนะคะ เอาแต่ใจตัวเองก็ยังรักกันนะแต่ความแคร์กันมันน้อยนะคะ ความแคร์กันมันน้อยนะคะไพ่บอกว่าทางรอดทางรอดก็คือ อะไรที่คุณแบกเอาไว้อะถ้ามันหนักก็ปลดทิ้งทางออกนึกถึงวันที่เรามีความรักกันมากๆมีความสัมพันธ์ทางกายกันบ่อยๆหน่อยหรือว่า เขาเรียกว่าบางครั้งอ่ะการความสัมพันธ์ทางกายมันช่วยละลายพฤติกรรมความแข็งกร้าวในความรู้สึกอยู่ดีๆคิดอยากเลิกแต่พอเรามีความสัมพันธ์ทางกายมันเหมือนแบบเป็นความอบอุ่นที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนมันจะเชื่อมคุณให้เข้าหากันทางรอดทางออกผลลัพธ์แคร์กันเยอะๆค่ะแคร์กันเยอะๆค่ะทางรอดทางออกผลลัพธ์แคร์กันเยอะๆค่ะชาวราศีมีนถ้าอยากไม่อยากให้ความรักอับปางทางรอดคืออย่าแบกโลกทั้งใบเอาไว้พูดคุยกันทางออกมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเข้าใจกันมากขึ้นจูนกันให้ติดแล้วก็ผลผลลัพธ์ของมันคือแคร์กันเยอะๆค่ะฟังเสียงหัวใจของต่างคนต่างฟังเสียงหัวใจของอีกฝ่ายรับรองว่าจะผ่านไปได้แต่ถ้าคุณไม่สามารถทำตามนี้ได้หมอว่าก็ขอแสดงความเสียใจความรักของคุณมันมีรอยร้าวขึ้นแล้วในความรู้สึกก็มีโอกาสที่จะรักและเลิกกันในเดือนเมษาขอให้รอดนะคะขอให้รอดตามไพ่แนะนำเนาะ ไปต่อในกลุ่มราศีธาตุน้ำเป็นชาวราศีกรกฎนะคะกรกฎว่าอย่างไรกันบ้างนะชาวราศีกรกฎเปิดใจกว้างๆค่ะเพราะว่าความรักหญิงรักหญิงของคุณจำเป็นต้องใช้วันเดือนปีเกิดคนคู่กันนะคะใช้วันเดือนปีเกิดคนใดคนหนึ่งไม่ได้และการดูดวงแบบนี้ไม่ได้เจาะจงดวงของใครเป็นแนวทางในการวางแผนในการประคองความสัมพันธ์และรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนอะนะคะอาจจะเกิดกับคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะอ่ะ ฟังไว้แล้วก็ไม่ได้ชี้นำให้ต้องเครียดหรือกังวลชาวราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะความรักความสัมพันธ์ในเดือนสี่เมษาในความสัมพันธ์แบบหญิงรักหญิงสวยงามนะคะคนรักกันอ่ะจะเพศไหนรักกันก็ตามแต่สวยงามหมดมันทำให้โลกใบนี้มันสดใสค่ะนะคะเพราะมันไม่มีอะไรต้องขีดเส้นใต้ว่าจะต้องชายกับหญิงเสมอไปเนาะความสัมพันธ์ของคุณนะนะคะจากเดือนก่อนที่อาจจะมีความอึมครึมเกิดขึ้นมีการรักๆเลิกๆในเดือนที่แล้วหรือมีการแบบว่าเกิดช่องว่างเกิดการเหินห่างหรือว่าหยุดพักการติดต่อกันไปบ้างหรือว่าบล็อกไลน์บล็อกเบอร์อะไรกันก็ตามถ้ามีคู่ไหนเกิดปรากฏผลลัพธ์แบบนั้นนะคะ มันจะก่อให้เกิดความคิดถึงความคิดคำนึงในเดือนนี้เกิดขึ้นมีโอกาสที่อยากจะติดต่อหากันเกิดขึ้นนะคะมีโอกาสที่อยากจะพูดคุยกันเกิดขึ้นนะแต่มันเป็นการคุยกันเหมือนกับว่าไม่ได้ต้องการกลับมาเป็นคนรักนะคะแต่เป็นการคุยกันเพื่อเป็นมิตรภาพที่ดีช่วยเหลือกันเป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่ที่ดีเป็นน้องที่ดีมากกว่าในกรณีที่เหมือนมีปัญหากันจากเดือนที่แล้วและรักๆเลิกๆเดือนนี้จะกลับมาคุยกันแต่มันคุยกันเหมือนเราถอยไปคนละก้าวหมดแล้วนะคะแต่แล้วก็ไม่ได้มองว่าอนาคตจะต้องกลับมารักกันใหม่นะคะมองว่าเออเราเป็นแบบนี้ก็ดีเนาะถอยกันคนละก้าวต่างคนต่างมีความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันแต่อาจจะไม่ใช่สถานะของคนรักเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะทีนี้บางคู่บางดวงชะตาเนี่ยเดือนที่แล้วไม่ได้มีปัญหานะ แต่ว่าพอเข้าเมษาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามีมุมมองในเรื่องของความรักเป็นรองแต่มันมีมุมมองในเรื่องของอนาคตขึ้นมาเป็นเกณฑ์หลักในความสัมพันธ์นั่นหมายความว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยมีมุมมองในเรื่องของการที่อยากจะทำตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะหรือว่ามีการพัฒนาในเรื่องของการงานมากขึ้นอยากจะทำอะไรที่มันดูเหมือนแบบพัฒนาตัวเองมันก็มีเหตุให้มีการเดินทาง เอ่อหรือว่ามุ่งมั่นในการทำงาน หรือว่าเดินทางขยับขยายทำงานในต่างที่ต่างแดนต้องมีการห่างกันเกิดขึ้น มันมีความห่างเกิดขึ้น แม้กระทั่งคนที่อยู่ด้วยกัน ก็อาจจะมีเรื่องของเวลาที่ให้กันน้อยลง เพราะว่าอีกฝ่ายทุ่มเทในเรื่องของการงานมากขึ้น ทีนี้ชาวราศีกรกฎต้องทำใจเป็นกลาง เพราะว่าอะไรที่มันเกิดตรงกลาง เหตุการณ์อะไรที่มันเกิด ไม่ว่าคุณจะทำให้มันเกิดนะคะ กรกฎหรือแฟนของคุณราศีอะไรก็ตามที่ทำให้มันเกิด สุดท้ายเหตุการณ์นั้นมันก็ส่งผลต่อคนสองคนวันยังค่ำเนาะ เพราะฉะนั้นใครจะทำให้มันเกิดคุณก็จะได้รับผลกระทบแบบนั้น ดังนั้นในเดือนเมษายนนี้ความรักของหญิงรักหญิงนะคะ ในกลุ่มของชาวราศีกรกฎจะเป็นลักษณะเหมือนมุ่งมั่นใส่ใจในเรื่องอื่นมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักละนะคะ มีความแบบว่าเน้นเป็นการคุยกันเรื่องงานมากกว่าที่ปรึกษามากกว่าให้ความช่วยเหลือมากกว่า คนที่เคยมีปัญหาระหองระแหงกันหรือว่าหยุดคุยกันในเดือนที่แล้วเดือนนี้จะกลับมาคุยกันแต่เป็นเพื่อนที่ดี แต่คนที่เป็นแฟนกันอยู่เขาก็จะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะ ฟังนะ มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน โฟกัสในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปทำงานในต่างที่ต่างแดน ต่าง ต่างจังหวัด ต่างเขต ต่างอำเภอ ต่างสาขานะคะ ก็ทำให้เจอกันน้อยลง หรือถึงแม้คุณจะอยู่ด้วยกัน คุณก็จะมีเวลาให้กันน้อยลง เพราะต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ระมัดระวังนะคะ กลุ่มนี้ถ้าคู่นี้ถ้าจะทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่งนะ จะทะเลาะกันด้วย ฉัน ฉันบอกให้คุณทำแบบนี้มันดีนะ ก็เขาไม่ทำอ่ะ เขาเรียกว่าบางทีเรามีความปรารถนาดีให้เขา แต่เขาไม่สะดวกจะทำตามใจเราก็จะงอนกันทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นแนะนำได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้เดือนนี้มันมาเพื่อให้คุณเป็นคู่คิดคู่หู แต่ไม่ใช่ว่าคิดแล้วเขาต้องทำตาม ถ้าเขาไม่ทำตามเราต้องโกรธ อันเนี้ยระวัง มันก็จะโกรธกันด้วยเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ต้นเดือนอาจจะมีจุกจิกจุกจิก แต่พอปลายเมษานะคะ พอสัปดาห์ที่สี่ของเดือนเมษา ก็จะเข้าสู่เข้าเข้ารูปเข้ารอย เข้าใจในความรู้สึกซึ่งกันและกัน ทีนี้เรามาดูกันทางรอดทางออกแล้วก็ผลลัพธ์ ถ้าคุณอยากให้เดือนสี่เมษายนนี้ผ่านไปในทิศทางที่ดี คุณควรทำยังไงไพ่บอกได้ค่ะ ไพ่จุดเทียนจะให้แสงสว่างทางปัญญาของคุณคือ โอ้โห อย่าทางรอดคืออย่าบงการกันให้มากนัก เป็นคู่หูเป็นคู่คิดไม่มีใครเป็นข้าทาสบริวาร เราไม่อย่าเราอย่าเอาแต่ใจตัวเองโดยสั่งสั่งสั่งเขาไม่ว่าจะเป็นกรกฎเองหรือแฟนของคุณเองก็ตามนะคะ มันส่งผลไม่ดีนี่คือทางรอด ถ้าคุณไม่อยาก ไม่อยากที่จะเป็นเหมือนไพ่ ไม่อยากที่จะมีปัญหา ไม่อยากที่จะเป็นความรักที่ดูแล้วมันไม่ค่อยดี ในเดือนสี่คุณจะต้องอย่าบงการซึ่งกันและกันค่ะ เป็นคู่หูกันดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะอายุต่างกันแค่ไหน เป็นคู่หูเป็นบัดดี้ที่ดีดีกว่า ใบที่สองทางออกค่ะ ทางออกก็คืออย่าคิดมากค่ะคิดมาก คิดมาย อย่าบงการชีวิตเขา ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตของตัวเอง แต่เราเข้าใจบนพื้นฐานความรักดีกว่านะคะ ผลลัพธ์นะคะ ถ้าคุณทำตามไพ่บอกได้ ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไง โบยบินอิสระความสุขข่าวดี นะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะกลับคืนมา หาคุณเอง ความรู้สึกดีๆก็จะกลับคืนมาคู่นี้ความสัมพันธ์ของชาวกรกฎในเดือนสี่เมษายนนี้ต้องไม่บงการกัน ไม่คิดมากใส่กัน ปล่อยให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กำลังใจ ให้แนวทางเขาจะทำไม่ทำไม่ว่ากัน แต่เป็นกำลังใจที่ดีซึ่งกันและกันอย่างนี้จะดีกว่า ความรักจะลดบทบาทลงแต่ความการช่วยเหลือกัน การทำงาน การดึงหางานให้กันทำเนี่ยจะค่อนข้างเด่นกว่านะคะ อันนี้ฝากไว้ให้คิดกับชาวราศีกรกฎค่ะ เราไปต่อค่ะ เราไปต่อความรักหญิงรักหญิงกับชาวราศีพิจิกในกลุ่มธาตุน้ำราศีสุดท้ายกัน ชาวราศีพิจิกเปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ระบุเจาะจงการดูดวงความรักต้องใช้วันเดือนปีเกิดคนคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงเป็น general reading ไม่ได้เจาะจงดวงของใครเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ อะไรดีก็รับไป อะไรไม่ดีเราก็ไม่ต้องนำมาใช้นะคะอ่ะชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักหญิงรักหญิงเดือนสี่เมษายนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณระมัดระวังบุคคลที่สามนะคะ บุคคลที่สามในที่นี้คือบุคคลที่สามหรือว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาแทรกกลาง ระวังความรักสามเศร้า การคบซ้อนเกิดขึ้นด้วยกิเลสตัณหาราคะ ด้วยความไม่ยับยั้งชั่งใจ บางทีคนมือที่สามอาจจะเข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์ในในตัวชาวราศีพิจิกก็ได้ หรือว่าตัวในแฟนของราศีพิจิกก็ได้ แต่ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ผลกระทบมันอยู่ตรงกลาง ราศีพิจิก คุณเป็นราศีพิจิก คนที่ดูคลิปนี้อยู่ แฟนคุณราศีอะไรไม่รู้ แต่เมื่อมันมีเหตุการณ์ มันก็ต้องส่งผลทั้งคู่ ไม่ได้ส่งผลคนใดคนนึง ใครจะเป็นคน ปันใจหรือใครจะเป็นโคหรือว่ากรหรือว่าพิจิกปันใจหรือพิจิกไม่ปันใจสุดท้ายเวลามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต้องรับผิดชอบร่วมกับสิ่งเหล่านั้น แต่บอกได้เลยว่าเดือนนี้ระมัดระวังคนที่เข้ามากับเราหรือแฟนเราหรือส่งผลกระทบต่อเราหวังผลประโยชน์มากกว่าความจริงใจ เพราะฉะนั้นมือที่สามคนแทรกกลาง หรือคุณแอบไปมีคบซ้อนซ่อนกิ๊กคุณก็เขาก็หวังผลประโยชน์ในตัวคุณค่ะความรักที่คุณสร้างมามันยากเย็นเหลือเกินกว่าจะจีบน้องคนนี้ได้หรือว่าอะไรก็ตามนะคะมันมัน อยากให้หวนคิดไปถึงตรงนั้นนะคะแล้วระมัดระวังนะคะว่าถ้าคุณคบซ้อนหรือว่าคุณมีกิ๊กมีความสัมพันธ์ที่หลบๆซ่อนๆอยู่แล้วคนคนนั้นน่ะหวังผลประโยชน์ในตัวของคุณนะคะบอกได้เลยว่าที่เก็บไว้เป็นความลับจะถูกเปิดเผยจากคนรอบข้างจากสิ่งแวดล้อมเขาจะเป็นคนเฉลยตรงนี้มาคู่ของคุณไม่ได้จับได้แต่เพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งของคุณและของเขาเนี่ยจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้มา ความรักของคุณที่มันมีที่มันมีปัญหาซ่อนเร้นเนี่ยจะกลายรู้เป็นในวงกว้างเลย วุ่นวายกันหลายคนเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณรักเดียวใจเดียวจะไม่เกิดความรู้สึกวุ่นวายแบบนี้ ในเนี้ยในคู่เนี่ยไม่พิจิกก็ใครสักคนหนึ่งเนี่ยต้องมีความเจ้าชู้เกิดขึ้น แล้วก็มีรักซ้อนหรือแอบคบใครทางออนไลน์เกิดขึ้นนะคะ สุดท้ายก็รู้มันมันแตกอะค่ะ แผนมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเองคือ แฟนเราไม่ได้พิรุธ แต่แล้วเราไม่ได้จับได้ด้วยว่าพิรุธแต่คนรอบข้างมาบอกเราผู้หวังดีนั่นแหละ ทั้งหวังดีอยากให้เรารู้และหวังดีประสงค์ร้ายอยากให้เราจัดการหรืออยากให้เราแบบให้รู้ซะมั่งบางทีมันก็มีหลายอย่างนะคะเนี่ยโอ้ควีนดาบควีนไม้เท้าเกิดขึ้นรับรองมีการจับได้แน่นอนพอจับได้แล้วเกิดการคาดโทษกันเกิดขึ้นเกิดปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนฉะนั้นชาวราศีพิจิกระมัดระวังเรื่องบางดวงชะตาบางเกณฑ์บางวาสนาหมอว่าไม่ได้เหมารวมว่าราศีพิจิกต้องเป็นเหมือนหมอวาดบอกนะคะพยากรณ์ล่วงหน้าแบบนี้แต่ราศีพิจิกบางดวงชะตาที่มันถึงจุดตกจริงๆในเรื่องของความรักเพราะการปันใจการแอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยการแอบคบซ้อนซ่อนเงื่อนจะถูกเฉลยด้วยคนรอบข้างของคุณและถูกตัดสินความด้วยคน ก็โดยคู่ของคุณแหละอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือใครสักคนหนึ่งว่าจะเอายังไงเป็นจุดสิ้นสุดแล้วทุกอย่างจะจบในเดือนเมษายนนี้ทั้งหมดเรามาดูไพ่ชี้นำทางออก ทางรอดทางออกนะคะว่าเราจะทำยังไงไพ่จะบอกอะไรเรานะคะเรามาดูใบแรกทางรอดทางรอดที่ไพ่อยากจะเสนอคือ โอ้โห แบกโลกไว้ มีหลายโลกเหรอคะมีใบโลกใบที่หนึ่งโลกใบที่สองโลกใบที่สามล่ะคะเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยเอาลงนะคะใบที่สองทางออกนะทางออกก็คืองัวสันหลังหวะค่ะยังไงทางออกมันก็คือมันก็ต้องมีพิรุธอยู่วันยังค่ำไพ่ใบนี้คือ ถูกแทงข้างหลังค่ะ ทางออกก็คือยังไงซะคนของคุณต้องรู้อยู่วันยังค่ำและผลลัพธ์นะคะไพ่บอกว่าอะไร พวกคุณอาจจะกลับมาเหมือนกับว่า มาเหมือนเดิมแหละแต่ เหตุการณ์มันจะจบลงเนี่ยภายในเดือนนี้แหละเพียงแต่ว่า ถ้าไม่อยากให้มันรุนแรงเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่สีแดงไพ่แห่งมีดแล้วไพ่แห่ง ชะงักปักหลังไพ่ของคนถือดาบที่แทงอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะนั่นส่งผลว่าดวงชะตาเนี่ยมันต้องมีเรื่องแรงก่อนที่มันจะกลับมาฟ้าหลังฝนเพราะฉะนั้นจงจำเอาไว้ว่าถ้าคุณมีโลกเกินหนึ่งใบมีแฟนมากกว่าหนึ่งคนจงรีบสละมันทิ้งซะคุณแบกต่อไปไม่ได้แล้วเพราะความลับจะรั่วไหลและกลายเป็นข้อมันกลายเป็นปัญหาและคนหมู่มากก็จะรู้ถ้าคุณเคลียร์ก่อนความรักคุณจะเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณไม่รีบเคลียร์ภายในเดือนเมษายนนี้นะคะชาวราศีพิจิกหรือแฟนของคุณนะจะได้รับผลกระทบเดียวกันคือการตัดสินแต่หมอวาดมองว่าสุดท้ายคู่นี้ก็ยังจะกลับมาคบกันแต่มีการ เลิกกับคนมือที่สามมากกว่า เพราะมือที่สามเข้ามาเพื่อผลประโยชน์อยู่แล้วนะคะ ก็จะรู้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่เกิดขึ้น ขอให้ประคองความรักให้ดี แสดงว่าดวงคุณไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น แสดงว่าเป็น เป็น เป็น เป็นเรื่องราวของความรักที่มันจะต้องผ่านไปในแต่ละเดือน แต่บางดวงชะตาที่ดวงตกของชาวราศีพิจิกเนี่ย มันก็ส่งผลต่อให้เราเป็นแบบนี้ ทำให้เกิดเรื่อง หรือคู่ของคุณทำให้มันเกิดเรื่อง แต่มันจะจบตัดจบภายในเดือนนี้ละค่ะ เมษายนนี้ แต่อย่าให้รอให้มันเป็นปัญหา เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าคุณรีบเคลียร์ตัวเองดีกว่าค่ะ และลองดูสิคะว่ามือที่สามที่เข้ามาในช่วงชะตาชีวิตเนี่ย เขาจริงจังหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ได้จริงจังกับเรา เราแค่หลงเขา เปย์เขา หรือว่าชอบเขาอะไรแบบเนี้ย สุดท้ายคนที่อยู่ปัจจุบันของคุณก็คือคนที่ปรารถนาดีที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิก ในกลุ่มหญิงรักหญิงนะคะ อันนี้ฝากเอาไว้เรามาระวังเรื่องมือที่สามที่เข้ามาแบบหวังผลประโยชน์ และความลับไม่เป็นความลับอีกต่อไป จะถูกคุดแคะแกะเกาด้วยคนนอก ซึ่งไม่ดีเลยนะคะ ฝากไว้ค่ะสำหรับวันนี้หมอว่าลาไปก่อน อย่าลืมแชร์เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูให้หมอว่า หรือติดตามกด Subscribe ไว้เพื่อดูว่าหมอว่าจะทำคลิป pick a card อะไรเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักการงานการเงินเลขมงคลบันดาลทรัพย์บันดาลโชค ได้โชคกันไปก็ดีใจด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ